เอาไม่รู้เลยอ่ะ ทางนี้ด้วย เอากล้องทางนี้ยังไม่เห็น เอา ทางนี้ด้วย แหมได้คิวเล่าสองนะ อ่าอ่าอ่า ไม่รู้อ่ะอายอ่ะทำแบบเนี้ยเขิน
ชอบตอนก่อกองทรายที่ทำหน้าปากเป็ด
ปากเป็ดนิดนึง ปากปากไอเจมส์อะนะ แล้วนะไป ทำไงวะทำไง แบบนี้ป่ะ งอนละงอนละไม่เอาละไปละบ๊ายบาย ทำไมอ่ะทำไมชอบท่านั้นอ่ะ รอ ร้องไห้ทำไมต้องร้องไห้ด้วยอ่ะ น่ารักเธอเธอเลือกเอาว่าเธออยากจะน่ารักแบบมี